ขอกราบนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการไปยังอัครสาวกทั้ง 8 มีพระอัญญาโกณฑัญญะพระมหากัสสปะพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระอานนท์พระควัมปติพระโมคคัลลานะพระราหุล ด้วยความเคารพ นอบน้อมทุกพระองค์ ขอกราบนมัสการ กราบสวัสดีลูกศิษย์พระพุทธเจ้าทุกรูปทุกท่าน ที่ได้ยินได้ดูได้ฟังในวันนี้ เกล้ากับผม จะขอทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าตัวจริงที่ชาตินี้ข้าพระพุทธเจ้าได้มารับใช้พุทธศาสนาที่ได้สร้างอุโบสถ ประมาณ500กว่าอุโบสถแล้วในชาตินี้ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ให้พุทธศาสนาได้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในเมืองไทยเพราะพระพุทธองค์ท่านเล็งเห็น 2,500 กว่าปีแล้วว่าศาสนาพุทธต้องมารุ่งเรืองที่สุดอยู่ในเมืองไทยและก็ ทั่วโลกยอมรับจริงๆว่าศาสนาพุทธได้รุ่งเรืองอยู่ในเมืองไทยเรา เกล้ากับผมก็จะบอกให้สาธุชนทุกท่านว่า ถ้ามีอุโบสถหรือ มีโอกาสอยากให้เราชาวพุทธทั่วโลกได้มีวาสนาในการตัดหวายลูกนิมิตสักหนึ่งครั้งที่ผ่านมาก็มีแต่สำหรับผู้ที่มีเงินมากหรือผู้ที่มี อำนาจบารมีเท่านั้นที่ได้ตัดแต่ถ้า ท่านทั้งหลายที่มีอำนาจหรือเปิดโอกาสให้เราชาวพุทธได้มีวาสนาตัด เกล้ากับผมก็สามารถทำให้ตัดได้อย่างท่านทั้งหลายได้เห็น การตัดหวายลูกนิมิตที่ วัดหนองขอนอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาซึ่ง ได้ให้ผู้มีหน้าที่ตัดหวายลูกนิมิต ก็คือ 1,000 บาทสามารถได้ตัดหวายได้นะได้มีดได้ดาบและก็ได้ตัดหวายด้วยได้ขึ้นลูกเอกด้วย ก็เป็นการที่ตัดหวายลูกนิมิตลูกเอกเยอะที่สุดในโลกณเวลานี้คือ ตัดลูกเอกได้ถึง280ท่านผมบริหารได้ครับ ถ้ารวมข้างนอกอีกถ้าท่านทั้งหลายมีอุโบสถหลังใหญ่หรือเข้าใจแล้วก็ ติดต่อผมผมจะให้ความรู้ว่าจะทำยังไงให้ ชาวบ้านได้มีส่วนมีวาสนาได้ตัดหวายสามารถตัดได้ถึงหลายพันคน ได้ แล้วก็ลูกนิมิต อย่างที่ท่านเห็นในคลิปนี้ก็คือที่วัดหนองขอนอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก มีการตัดหวายลูกนิมิตที่มีลูกนิมิตเยอะที่สุด ในโลกคือลูกนิมิตลูกใหญ่ๆนะครับในกลางอุโบสถ5ลูก อย่างที่ท่านเห็นนี่นะฮะเจ้าภาพเต็มหมดแล้ว ก็ดุจพระพุทธเจ้า5พระองค์ไม่ผิดพระธรรมวินัยนิยมพระบรมพุทธานุญาต ลูกที่2หน้าอุโบสถพระอัญญาโกฏัญญะก็สามารถใส่ได้ถึง5ลูกใหญ่นะฮะ ก็มีพระอัญญาโกฏัญญะ1ลูก หลังจาก4ลูกนั้นก็เป็นองค์จำลองก็เหมือนหลวงพ่อโสธรมี หลวงพ่อโสธรองค์จริง1แล้วก็มีองค์จำลองนะฮะ ก็มีได้ก็ไม่ผิดนะครับ จนไปถึง ข้างนอกจนถึง9ลูกก็สามารถหลุมหนึ่งหรือ ลูกนิมิตแต่ละ รอบข้างแต่ละหลุมแต่ละลูกก็สามารถหลุมหนึ่งใส่ได้5ลูกใหญ่นะฮะมีเจ้าภาพได้แล้วเราก็สามารถ ทำให้คนได้ตัดเยอะๆได้จริงๆก็สามารถตัดได้ทีหนึ่งณเวลานี้ผมได้บริหารถึงประมาณ 1,000 กว่าท่านนะฮะหรือเกือบ 2,000 กว่าท่านก็สามารถตัดได้แล้วก็คือ ตัดได้เยอะถึงประมาณ 1,000 กว่าท่านขั้นต่ำนะฮะเราบริหารได้ ก็ถ้ามีโอกาสก็ ผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายที่มองการไกลได้จะทำยังไงให้ชาวบ้านที่ใกล้วัดที่ได้ค้ำชูพุทธศาสนาได้สร้างวัดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราเปิดโอกาสให้เขามีเงินน้อยสามารถตัดหวายได้ หรือว่าไม่มีเงินเลยเราก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีตังเลยแต่สร้างวัดมาเยอะ สร้างคุณงามความดีมาลูกหลานก็ไม่เคยดูแลอย่างเงี้ยก็อยู่คนเดียว บั้นปลายชีวิตเราเปิดโอกาสให้ ท่านได้ตัดหวายสักครั้งหนึ่งเป็นกุศลอย่างมากครับนะฉะนั้นก้าวกับผม ถึงอยากให้ท่านทั้งหลายนะได้ดูรูป ได้ดูหลักฐานได้ดูการทำงานนะยังไงท่านทั้งหลายถ้ามีอุโบสถหรือทำการตัดหวาย เศรษฐกิจก็ไม่ดี เนาะเราก็เปิดโอกาสเห็น ให้ ชาวบ้านชาวพุทธได้มีวาสนาเพราะอุโบสถนี้อานิสงส์มันเยอะมากนะครับ ผมถ้ามีวาสนาไม่ได้ไปชนใครนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั่วประเทศไทยนะฮะ ก็ได้เรียนแบบทางนี้เยอะผมก็อยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับตลาด
ไม่อ่านชื่อมาทั้งหมดนะพอถึงเวลามาปุ๊บผมก็มีชื่อตรงนี้ผมก็ถอดดาบออก